สบายดีทุกท่านเนาะ,ะบนันทีเมนจะมาแนะนำวิธีการดาวน์โหลดโปรแกรมสร้างตารตางที่จาใช้เกี่ยวกับนรื่องการจัดการยานแต่ละเหียนสำหรับขั้นตอนการดาวน์โหลดนังงงงงงง้นจะไม่ยุ่งยากนะม่จะสามารถเข้าไปตามลิงก์ยูในร่มคลิปนี้ได้เลยนะเมื่อท่านเข้าไปในลิงก์ยู่ในร่มคลิปแล้วท่ามันจะปรากฏ ขึ้นมาแบบนี้นะจะเห็นว่นจะมีอยู่สามไฟล์นะให้ทุกทุกท่านท่านต้องการดาวน์โหลดตัวนี้ให้เข้าไปคลิกดาวน์โหลดเทละอันเทละอันเทละอย่างเนาะคือตัวนี้จะเป็นห้างเก็บข้อมูลขัวอาจารย์เพื่อเอาพนเข้าู่ในการเฮ็ดตรางท่านตัวนี้เป็นโปรแกรมติดตั้งนะตัวนี้นเป็นลาสคิปเพื่อเขาช่วยในการ ใหาเหตุการณ์ให้เป็นภาษาลาวได้นะ่ะทัานเริ่มจากการดาวน์โหลดนะให้ดาวน์โหลดตัวที่เนื่งคิดขวาเรื่อดาวนโ์โหลดมันจะลงปรกงากฏขึ้นมะาหนินะตัวต่อมาโปรแกรมชนเกิดกันนะคิดขวาดาวนโ์โหลดหรอทานะรอทานา ของท่านใดที่มีโปรแกรมช่วยดาวดน,น์โหลดจะขึ้นประกดุดขึ้นมาเนาะแกมเลือกตำแหน่งของการเซฟไว้น้ำเซฟไว้ใสอนน่อันนี้เซฟเซฟไว้ทรงดีเอาไวน้นาดีทนะ็อปนะเราเลือกเซฟมาดาวน์โหลดเรามาเป็นดาวน์โหลดโปรแกรมลาสคริปนะนะให้คลิกขวาเลือกดาวน์โหลด ทุกตัวนี้ขึ้นมาน้ำจะเตือนให้เป็นไฟเวลาแต่ว่าอันนี้ว่าได้เป็นไฟเวลานะไม่ใช่ว่าเป็นไฟเวลาแตะเอาให้เราเลือกดาวโหลดตัวนี้เลยอนะินเทอร์เฟดาวโหลดอินเฟกต์ปิดนี่แล้วปิดไปนะดาวโหลดอินเฟกตดไฟอันนี้ดาวโหลดไฟลาสกี้ซอฟต์ซอเซฟไว้โซนอะไว้น้าไ,ไดททอมกันนะเราจะเสร็จดาวโหลด เราทำแล้วเราได้สำเร็จนะปิดไปแล้วให้คลิกเปิดตัวนี้ขึ้นมาสู่อนะินโฟเดอร์เนาะเดปตัวนี้ลงไปให้ลากอเนกนมานาเดทท็อปแล้วปิดออกไปนะจะเห็นว่าเขามีโปรแกรมอยู่นี่3ตัวนี่เตรแกมติดตั้งอันนี้เราคริออันนี้ตัวเกมข้อมูลมานะเป็น ไฟเซลที่เก็มข้อมูลจะป้อนเข้าไปในโปรแกรมทำการติดตั้งโปรแกรมตัวนี้ก่อนนะ,ะให้ระบบคลิกเข้าไปหรือว่าคลิกขวาแล้วเปิก็ได้กันจะประกดหน้านี้ขึ้นมานมันจะบอกระบโปรแกรมนี้จะเชื่อไปอยู่ในไฟ6ะซื้อไฟซื้อโปรแกรมไปทำทำเทเบิลเนานะอันนี้เราต้องเปลี่ยนแปลงอย่างแล้วก็เรียก Exit กรีดะอิสตอันนี้กงรอท่าจนมันลงสำเร็จนะรอท่าไีนิดนึงนะให้มันลงตัวนี้เร็วจะเป็นลงลาสุขป ตอนนี้เธอว่าสำเร็จนะกด finish โปรแกรมจะกดขึ้นมาอยู่หน้าจอนาหน้าเดสก์ท็อป a s c timetable ในที่เราสำเร็จในการติดตั้งโปรแกรมต่อมาไปติดตั้งลาสกิปนะ,นะให้ double click เข้าไปแล้เวเลืกอก next ตัวนี้จะเป็นลาสกิฟเวอร์ชัน8ป2จัามอนะเลือก next เลือก เล็กซิฟตนี้นะเรียกเม็กตอนนี้เรียกไทปิโคนะเรียกเรียกอินส tall เรียกกดเรียก finish อ่าห้องคำตอนนี้ถือว่าการลงเราสคริปต์ล,ลงโปรแกรมตัวสำเร็จนะแล้วในนี้มันปรากฏอ่ามันจะปรากฏ รอขึ้นมานี่อเอเอเลาสกีแปดตตวนี้นะในนี้ให้เบิ้งว่าลาสิีแปดนี่มันเราจะ,ะเปลี่ยนจากยูนิโค้ดให้มันนำไซต์เซจิธาเราให้เปลี่ยนจากัาษาตระกูลยูนิโค้ดเป็นเซจิธาเราเพื่อจะนำไซ้เขาอยู่ในภาษาลาวเฮตต์ตราดนะเราคิดขวาเรื่องตัวนี้แล้วเข้าไป use r s e t t i n g นะถ้าเข้ามาแล้วถ้ามันมีประกฏ ติกอยู่อ่มินิโค้ดแต่ด่านนี้ให้เหราเปลี่ยนเนระาทำมิติอย่านี้ให้เหราเปลี่ยนมาเป็นนั่นมินิโค้ดนะให้เปลี่ยนเป็นตัวนี้ในเมื่อเห็นตำแหน่งมันติ๊กแบบนี้ถูกต้องแล้วก็ให้กดโอเคเวนะลาต้องการพิมพ์เราจะทาลาวให้เหราตะบเขียนี่ใส่เรื่องมนาะถ้าเป็นสีแดงนี้แสดงว่าเราเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนลาชีคิปให้เป็นนั่นมินิโค้ดแล้วเนาะ เราไปคลิปเกิดผ um, okay. ิดโดยกดพุชเบรกมีเป็นทีมอะไรกันนะเวลาเปิดใช้งานเมื่อได้มาแล้ววันนี้ติดตั้งแกรมแล้วเนาะเราสกเขีนพีมแล้วคอมเมนข้อมูลของเขาวันนี้เนาะการเขียนข้อมูลของเขาเพื่อจะเอาไปเข้าหัางอันจะเปิดให้เป็นก๊กข้าวอนในคลิปนี้เนาะในคลิปหน้าในสิบตัวเรื่องต้นไฟล์ข้อมูลพื้นฐานที่เราจะได้กรเขียน เพื่อให้มันถือตองเงียยห้อยแลวจึงแอวมันนาำใสเนาะเมื่อเพื่อข้ามาตัวนี้มันจะมีเกี่ยมข้อมูลนี่เกี่ยมข้อมูลนี่จะมีาหาลายซื้อโอ,อาจาร์ในโรงมาลายซื้อโอ,อาจา์เนาะแล้วมีวิชาที่สอนอันนี้มันอันนี้มนสมัรถสร้างไม่ก็ได้เนาะจะเพิ่มเป็นสามซีวิชาก็ได้หรือว่าทางโฮงเียนอยื่นหนักมีวิธีจัดที่ว่าละเอียดกว่านี้กส็สามารถจัดไรเนาะ ก่อนนำใส่ก็ให้กดีดิ่อนนะโดย Enable n board. e n Editing นะก่อนนำใส่กดตัวนี้ก่อนแก้ไขข้ขอมูลเวลาเอาใว่วิวาาเข้าไปเอาใส่จำนวน v ิ s าที่หนึ่งหรือจำนวนสมอง,งมของ v ิ s าที่หนึ่งัอย่งค้นี้สอนอยู่ v i า a ให้ใสรนะ ่ยาง <cko> <designers> ส่วนคณิตศาสตร์อันนี้ใช้สั้ายใจ้า o โอทีด้วยเฟสาโอทีพิมก็ได้อันนี้นะอยางส่วนคณิตศาใส่พอพอส่วนคณิตศานะคณิตศาเดล๋วจำนวนสัวมงนี้จากพรุ่งีอาทิตย์สีสมมงเวลากดเดินเตอร์มีนระเพื่อมมาเป็นจำนวนสี่ ced, forget, สมโมงนะ แล้วมันจะเอาสมองแต่ละตัวเนี่ยรวมกันนะทนออกกนี่วิชารดิสอนออกมาเป็นยีพีรวมทั้งหมดมีจักสมองนะไอซันมอเนี่ยมีสามห้องแตอย่างนี้เนาะมอสองมีสามตามแต่เราเห็นจะแตกต่างกันเมื่อเต็มข้อมูลตัวนี้แล้วก็บมันให้เราเบิ่งว่า,าวิชสารน,นี่ u b j e c t เนาะ อาสัตว์จิ้งนิมิตรนี่เราอยากเปลี่ยนกับเปลี่ยนได้ตัวอยา่างว่าตัวมันอยากเปลี่ยนคณิตศาสตร์เป็นเสียนอื่นภาษาอังกฤษเขาก็เปลี่ยนได้เนาะและ้วอีบื้องนี้จะเปลี่ยนนาน้ำเส้นใส่จะทาเล้าวงนี้เนาะภาษาลาวาาให้นำเส้นใส่จะทาลาวพิมพ์เนาะตัวอย่างเขามีนิสาพิตรเพิ่มเขามีนิสาตอันนี้มันมีเทคโนโลย แตย system, iden, ่ตย่างภาษาภาษาฝรั่งเศสนะล้ทีมอันนี้พีมภาษาฝรั่งนะแต่ย่งภาษาฝรั่งนะแต่างเขียนติลโบฝรั่งนะ ถ้าพิมพ์ผิดก็ขอโทษขออภัยโว่าบเคีงภาษาอังกฤษนะแล้วตอนนี้เวลาจะพิมพ์ตอนนี้ให้ใช้เป็นอาฟ้นของใส่เสถาทาาเนาะแล้วมาเปิดตัวเราวันนี้ขึ้นมาเนาะเปิดตัวรอนี่ให้มันแจ้งขึ้นมาแบบนี้ครับพิมพ์ใส่ภาษาพลังใส่ภาษาพลังวันนี้นะภาษาพลัง นะอันนี้เป็นวิธีการเพิ่มภา้อของวิซาเข้ามาเพิ่มนะหรือว่าต้องการเปลี่ยนซื้อต่างๆกับเลี่ยนได้นะอันนี้ตัวอย่างอันนี้เป็นสิทประนตีอันนี้เป็นศิลปิปรมกัน,รธธน,น,นกรรมไเปลี่ยนกับเพี่ยนได้ได้ต่อมาเก็มห้องนะห้องจะมีทั้งต่ห้องใดทีห้องหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามไปเรื่อยๆแด่วเบอร์นี้กับเี่เราพนะิมพ์เป็นสาสุทธาเราเป็นคนของสาสาุทราเรา เตรียมห้องแล้วก็มาเตรียมคิเซอร์เซื้ออา,นะอาจารย์นะอาจารย์ตรงนี้ก็เป็นภาษาอาังกฤษตรงนี้ก็เป็นภาษาลาวแต่นําใสเป็นคนใส่สิทธาลาวถ้าวนําใสคนใส่สิทธาลาวเวลาเอาไปเข้าโปรแกรมมันมันจะบรมสมารถแนะปาลงให้เป็นคนภาษาลาวพิณออกมาเป็นตารางพิณออกมาเป็นภาาษลาวได้นะฉันน้ำใสเป็น้างครับเป็นคนภาษาลาวและเป็นอย่างนี้ภาษาอาังกฤษเนี่ยนะภาษาอาังกฤษมันจะใช้เวลา เอาเข้าอยู่ในตตลาดฮั้นเพราะว่าเวลาเขาในตารลาดตอนที่เขาประทานปะินมันจะอาศใจภาษากิษเป็นตัวอ่านช่วยเนาะเพราะว่าภาษาลาวเนี่ยตอนช่วงอยู่ในโปรแกรมนะช่วงอยู่ในโปรแกรมเขาจะอ่านบอกมันจะเป็นภาษาต่างดาวภาษาทีเบตเรื่องเนาะเขาจะนำใ้ภาษากิดเป็นลักเวลาที่เขาจัดตะตลาดฮั้นแต่ว่าเวลาเขาเกียมสิปินแล้วเขาจงเอาเลี้ยนฟอนให้เป็นภาษาลาวโดยใช้เซ็ ทาราวนได้เนาะอันนี้คือทาจริงเห็ด2อ,อย่างนี้สำหรับนี้ก็คอแนะนำเพียงไปเท่านี้เนะาะจะคิปต่อไปจริงๆแนะนำอ่าในการปนข้อมูลเข้าตารางพิมนเนาะขอใจ